ปรับไม่ได้นะเว้ย
เวลาวาดปรับไม่ได้
อืม ถ้ากลัวเขารู้นี่คือใครวะ ถ้าไม่มีรูปแบบนี้ยังมีคนเดียวไอ้สัส
เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวไปเชื่อมกับไอ้นี่อันอื่น
โจทาโร่
รอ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 
วูรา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  ใครไม่เข้าวะ
ติดแอดติดแอด
เขียนยังไง <laughs> ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก
ไอ้สัส
ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก
ไม่ยากจะเขียนได้เปล่า
ไม่ยากไม่ยากโอ้โหกูว่าเขียนง่ายกว่าญี่ปุ่นอีกจริง
วูล์ฟเวอรีนเนี่ยนะ
เฮ้ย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 รู้
อะไรวะ
กัปตันอเมริกาอะไรหัวแดง
อ้าวไม่ใช่เหรอวะ
มันน่าจะเป็น เฮ้ย
เฮ้ยไงเดี๋ยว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 รู้แล้วรู้แล้ว
มึงรู้ได้ไงอะ ไอ้เหี้ยมึงตอบได้ไง
ตัวเหี้ยเหรอวะ
ๆชัดเจนอยู่
มันก็แองเจิลไปแล้วนะ
ก็ชัดเจนอยู่
ใช่ไม่ใช่
อ่ะหินให้ก็ได้หินให้ก็ได้
ไหนไหนกดยังไง
อ้าวกดไม่ได้วะทำไงวะ
กดไม่ได้ มันไม่มีขึ้นตัว
มันหมดเวลาหินแล้วมั้งมันจะหินได้แป๊บหนึ่งอะ
สงสัย
เอ๊ะถ้าหัวแดงมีปีกสยายอย่างนี้แล้วแล้วก็
ชัดเจน
นี่ไงล่ะ
หูย
<laughs> ไงล่ะไม่ยากบอกเลย
ทำไมกูดูเหมือนผู้ชายวะ
<laughs> กูวาดนมด้วยนะ
<laughs>
<laughs> นี่ได้ตัวแลสัตว์
ไอ้เหี้ยอย่างง่ายเลยสัตว์เอ้ย
ไอ้เหี้ย กลัวเขารู้
ไอ้เหี้ยอย่างง่ายเลยสัตว์
ขึ้นมาสักสามเส้นกูตอบได้เลยดูนะ
ถ้าถามเส้นแล้วตอบได้ อ้าววาดให้มันแบบไม่รู้หน่อยละกัน
เออโชว์ได้ อย่างง่ายเลย
นี่นี่มันต้องมีแบบ ไหนเอ้ย อ่ะ
กูรู้แล้ว
แค่ทรงผมมึงสามารถรู้ได้เลย
กูรู้ ไอ้เหี้ย
สัตว์เอ้ย
เดือเฮาจอแดง
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเดอะเฮาจอแดนไอ้สัส
กลัวเขารู้ชิบหาย
โอ้ยเหี้ยวาดไงวะ
ก็รู้ สติ๊กแมนอีกแล้วไอ้เหี้ย
บีม
ฮะ
อิช
โอ้โหโกคูแน่นอน
เหรอ คาคารอตเหรอ อะไรวะ
อะไรวะน่า
ปล่อยอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ
ตัวเหี้ยเหรอวะ
เอ๊ะ ทำไมถึง
ไม่มี detail เหี้ยอะไรอย่างอื่นแล้วเหรอวะ
เออมึงช่วยใส่ผมใส่ชุดหน่อยเรียบร้อยไอ้สัตว์
เอ้าไอ้เหี้ยตอบได้
กึกกึก กึกกึกกึก
อ่า
เออ
นี
เอ้า
่
เหี้ยได้ได้ไงวะ
ความเป็นสติ๊กแมนนะ
<laughs> ได้ได้ไงวะ
ไก่กาชิบหาย
เขียนยังไงเนี่ยโชว์ดิ
โอ้ยไอ้เหี้ยเลือกผิดตัวโธ่
อ้าว
เลือกอีกตัวนึงดีกว่า
<laughs> มีมีรักพี่เสียดายน้อง
พังพังพังเลย
หืม รู้แล้ว
รู้แล้วจริง
เอ้า เฮ้ย
ชัดเจนอยู่ชัดเจนอยู่
ไม่ชัด <laughs> รู้แล้ว
อะไรวะ
ชัดเจนอยู่
เอ้า
<laughs> โอ้โหไม่โคตรชัดเลยสัตว์เลย
เฮ้ยมึงรู้ได้ไง
เฮียมีหลายหัวด้วย
ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
อ้าว
วาดลำตัวนิดนึงวาดลำตัวหน่อย
เฮ้ย
วาดลำตัวนิดนึง
มันถูกแล้วกูรู้ถูกแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กูดคุยแต่ตัวสีเหลือง
มาแล้ว
<laughs> โอ้โหเหี้ยกรูดไอ้สัส ไม่ยากไม่ยาก
จริงหรือวะ
น่าตอบได้แล้วมั้งแค่เนี้ย
ฮะ
หืม
ได้แล้วเหรอ
อุ้ยผิด
เอ๊
ม่วงม่วง
โอ้โห
เอ้ย
อ้าว
อ้าว
ตัวเหี้ยเหรอวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ๊
เอ๊ะอะไรวะ จุด เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันชื่อเฮียอะไรวะ
เขาคือใครเอ่ย
เอ้ยไม่ใช่ <laughs> มาแล้วกระโดดมาแล้วกระโดด
กระโดดมาแล้วเหรอ
ตัวไหนวะ
กระโดดมาแล้วเหรอ
เฮ้ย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 
นี่ไงล่ะไม่ใช่หรือ
ไม่ยากไม่ยาก
มันไม่ใช่ Silver Surfer เหรอวะ
ไม่ยาก
ชัดเจนอยู่
ไอสัตว์คี keyword มันอยู่ไอตัว surfboard นี่แหละ
ไอ้เหี้ยมันเขียนยังไงวะ
ใช่เหรอวะ
ใช
เอาดีๆดีๆคิดดีๆคิดดีๆ
่
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
ไม่ยากไม่ยาก
กูว่าในตัวนั้นตั้งนานมึงไปตอบลุมตอบ Silver Surfer กันทำไมวะไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยมันมาทีหลังอ่ะ
ก็บอกแล้วว่า keyword อยู่ตรงตัว surfboard ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เหี้ยกูเกลียดการแม่งบินแม่งบินมาแต่ไกลเลย
เออ มันบอกกระโดดมาแล้วมึงพูดอย่างเงี้ย เฮียมันกระโดดตรงไหนวะไอ้สัตว์
มัน surfboard มา
แม่งบอกกระโดดมาแล้ว ผมยาวๆอย่างเงี้ยมีไม่กี่ตัวหรอกจริง
ไม่ใช่เหรอ
ฮะ เฮ้ย
สีสีมาใส่สีมา
อะไรวะ
เอ้า
ตัวเหี้ยอะไรวะ
เฮ้ย รู้แล้ว โอ้แค่นี้ก็
ว่าก็สวย อ้าวยังยังโลกิอยู่
นี่
โอ้ชัด ชัดขนาดนี้
ไอ้เหี้ยว่าก็สวยเลยสัตว์
แม่งมาตั้งแต่เห็นตั้งแต่ตรีหนึ่งเลยตัด
ตีสาม
ตีศูนย์
โชว์ดิ คิดแต่ไม่ถึงไหนโชว์
เหี้ยมนุษย์ขี้ก้างเงี้ยมนุษย์ขี้ก้างเงี้ย
ขี้กลางแมนวะน่ะ
ไม่น่าใช่ นี่น่าจะตั้งใจวาด
เอ้ยตัวนี้ไม่ยากไม่ยากน่าจะตัวนี้แน่นอน
ลุก อืม
หยำชาหรือเปล่า
ไม่ใช่เว้ย
ไม่ใช่วะ
ไม่ตอบเหมือนกันวะ
เอ๊ะ
เฮ้ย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 
เอ๊ะ
ก็ใช่แหละ
ไม่ใช่ นั่นน่ะ
ใช่เหรอใช่ตัวนี้เหรอ
อ๋อ
ฮะ
ปรากฏไงอ่ะเขาคือใคร
เฮ้ยรู้แล้วรู้แล้ว
ถ้าเกิดเขาไม่ใช่ซัมเมอร์สกอตแล้วเขาคือใคร
เฮ้ย เออ แดงแดงมาอย่างงี้
ไอ้ปอนไม่ตั้งใจอะ
มีคำพูดมีคำพูด มีคำพูดมีคำพูด อาย
ทำลาย
ฮะ
ฮะ อะไรอ่ะ
ทำลายมนุษย์
โอ้โหไอ้นั่นไอ้นั่นไอ้นั่นกูนึกชื่อไม่ออก
เหี้ยอะไรวะ
ไอ้เหี้ยมันชื่ออะไรวะ ไอ้เหี้ย
ทำลายมนุษย์
มนุษย์เป็นภัย
เออรู้แล้ว รู้แล้วชัดเจนอยู่
มนุษย์เป็นภัยเหรอ
ชัดเจนชัดเจนอยู่
หน้ามันคนผิดเพี้ยนเลยล่ะ
เอ้ยถูกหน้าอย่าง
สี
หน้าอย่าง
นี้แหละ
สีได้อยู่สีสี
งี้เหรอ
ใครวะเนี่ยมันชื่อเหี้ยอะไรวะ
ได้อยู่
หน้ามันไม่เหมือนในหนัง
โหเอาตอนในสัตว์
<laughs>
นี่ทำลายมนุษย์นี่แหละ <laughs> มนุษย์เป็นภัยนี่แหละสัตว์นี่ keyword
ตอนไรมนุษย์คือ keyword เนอะ ไอรอนแมน อ่ะ
อืม
มีคำพูดเลยเหรอ ไม่ใช่ อะไรอ่ะ
เออ
ทำไมมีมีคนจ้องจะฆ่าอยู่ข้างหลัง
เฮ้ยพี่ปอนน่าจะรู้นะ
เฮ้ย
ปอนน่าจะรู้นะ
พี่ปอนน่าจะรู้นาเหรอ
อะไร
เอ้ย
พี่ปอนเคย
วะน่ะ
ไม่ใช่นี่หว่า
เคยพูดนาเคยเอามาใช้นา ใน Discord นา
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยใครวะ
Invisible ด้วยนะ
ไอ้สัส
อ๋อ
ไอ้เหี้ยเขียนยังไงวะ
ไอ้เหี้ยใครเขียนเบรกวะ You on my body on myself คน
ไอ้เหี้ยเขียนไงนะเดี๋ยวก่อนกูเขียนชื่อมันไม่ถูก
ได้แล้ว
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูเขียนชื่อมันไม่ถูกเดี๋ยวก่อน
ไอ้เหี้ยเขียนไม่ถูกจริง
เฮ้ยมันเขียนยังไงวะ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเขียนยังไง
ไอ้เหี้ยเขียนไม่ถูกจริง
ก็น้องเขาก็ชื่อว่าเขียนยังไงไง
อ๋อ เออวัดแร็กเจ็ดสัตว์ได้ลืม
เฮียน้องเขาบอกว่าเขียนยังไงบอกแล้ว
ไอ้เหี้ยวาดวาดแดกไม่เหมือนโดนต้น
ไอ้เหี้ยไม่ว่าหนังเรื่องอื่นเลยสัส
นี่มันวาดแดกไม่เหมือนน่ะ
อีกคำหนึ่งไม่เลือกอะ
อีกครั้งนึงมันอะไรวะ
ยากไป
ไม่ยากไม่ยาก จำไม่ได้แล้วตัวอะไร ดาวแดกด้วยอะ
หึหัวแบบนี้ใครวะ
ไอ้นี่ไง ไม่ใช่
ไอ้เหี้ยวันมันโล้นไอ้สัส
ไม่ใช่
<laughs> ตอนมีผมเนี่ยตอนมีผม
ไอ้ตัวเขียว
เอ๊
ทำอะไร
มาแล้วต้องดูอาวุธเขาหน่อยเขาถืออาวุธอะไร
เฮ้ย
เออ
เอ๊ะ
เรียบร้อยนิ่งเลย
ใครวะ
ไอ้เหี้ยตั้งใจดูมากเลยนะตอนนี้ มืออีกข้างหนึ่งก็น่าจะเหมือนอีกข้างหนึ่งหรือเปล่า Winter Soldier ไม่มัดจุก
ตัวเหี้ยอะไรวะ
เออ
ว่าใช่ว่าต้องใช่ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย คนจีนนั่นไง
อะไรวะ
Ancient One ไม่ใช่เหรอวะนอมามู
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชื่อเหี้ยเหรอวะ
เออ เขาคือใครวะ
เอ้ย
โอ้
มันคืออะไรอ่ะ
แมนดารินเนี่ย
โอ้โห Ten Rings ไง
โอ้โห
Ten Rings
กูวาดชัดแจ๋วมากเลยด้วย
<laughs> กูได้ของแหล่สัส
ของแรงเหรอ
ไอ้เหี้ยกูได้ของแหล่ สัส
ไหนแรงแค่ไหนเดือเฮาจอแดน
ไอ้เหี้ยอันหนึ่งนะ
ดูรูปดูรูป
รูปก่อนเอาสีก่อนเอาสีไปก่อน กลัวแบบ
กลัวเขารู้
กลัวเขารู้มากเลยตอนนี้
<laughs> กลัวเขารู้ทำเหี้ย แรงขนาดนั้นเลยเหรอวะ
รู้ <laughs>
ฮะ
กลัวเขารู้มากเลย
เฮ้ย เออ ไอสัตว์
อะไรวะ
ไม่ยากไม่ยากดูดีๆ
<laughs>
ไม่ยากไม่ยาก
ไอ้เหี้ยเขียนไม่เป็นไอ้เหี้ย
กลัวเขารู้กลัวเขารู้มากเลยตอนนี้ เอาตอบดิตอบ
ไม่ยาก ไม่ยากไม่
กูใส่เดอะด้วยแม่งไม่ไม่มีไอ้สัตว์
เออ
มันชื่อติง
เออเหี้ยตอนแรกใจก็ใส่เดอะติงไงสัตว์
มันชื่อ มัน
เดอะทิงปลอมไอ้สัตว์ <laughs> ตัวแรกวะ
เออแลเหี้ยเล่นบ่อย
มาจัดมาพี่ปอน
ไอ้เหี้ยเมาส์หลุด
อ้าว <laughs> อะไรวะเนี่ยแค่หน้าก็ครึ่งชั่วโมง
ไม่ถึงไม่ถึง
เอ๊ะ
เฮ้ยใครวะ
แค่เนี้ย
อืม เนี่ยเนี่ยเปลี่ยนสีอยู่
เฮ้ยผมนองผมนองว่ะ
เฮ้ย
แบบนี้
เฮ้ยมี
กูรู้ละ
เฮ้ย
รัดเกล้า
มันต้อง
เฮ้ยเฮ้ย
อย่างงี้มีรัดเกล้าอย่างงี้
มาละ กูกูทายมาหลายทีแล้วมันต้องมาสักทีแหละตัวเนี้ย <laughs>
<laughs>
เขาคือใคร
ทายมาหลายทีแล้วมันต้องมาแหละจริง
เฮ้ยมันง่ายมันง่ายดูดีๆดูดี
นึกอยู่นึกอยู่
ชัด ชัดเจนอยู่ชัดเจนอยู่
กูรู้จักไหมตัวนี้
รู้ดิ
ๆรู้จักรู้จัก
กูรู้จักด้วยเหรอวะ
ดังเลยตัวเด่นเลย
เออ
ไอรอนแมน
อืมไอรอนแมนเฮียอะไรเป็นอย่างนั้นครับ
เจนฟอสเตอร์ไง
เอ๊
เออชัดเจนอยู่
เออ เอาสัญลักษณ์ให้เขาหน่อยบนหน้าผากอ่ะ
สัญลักษณ์บนหน้าผากเหรอ
แต่สัญลักษณ์บนหน้าผากเขาหน่อย
เดี๋ยวเรามาอ่ะ
วะ ไอ้เหี้ยมันจะเติมเจมบนหน้าผากใช่ไหม
เออเออ
ไม่มีเจมเป็นตัว W
จะเขียน W เนี่ยกำลังจะลากเลยเมื่อกี้
เฮ้ยเฮ้ย
ตัวแล้ว
ของใจอะทีเด็ด เสร็จละ
ไอ้เหี้ยมาอีกแล้ว
แล้วทำไมตัวเล็กจังวะ ไอ้เหี้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่แหละ ไม่ใช่
<laughs> ไอ้เหี้ยตัวคนเล็กเลยสัตว์
เอาก็ถูกปะล่ะ
ถูกถูกถูก
ไอ้เหี้ยตัวคนเล็กเลยสัตว์
บอกบอกแล้ว the best เออผมม่วงผมม่วงม่วง
เอ้ย ชัดเจนอยู่
เออชัดเจนอยู่
อ่า
วิชั่น
<laughs> เอ้ยรู้ได้ไง
เฮ้ย
ชัดเจนอยู่
ใครวะ
นึกดีๆนึกดี
ใครวะผมม่วง
ๆนี่ต้องรอยยิ้มแบบชั่วร้ายนิดนึง
อืม
ต้องทำท่าแบบลอยๆด้วยไหม เออกางกางแขนหน่อย
โอ้ย
<laughs>
เอ้ยเดี๋ยวเขียนยังไงวะอ๋อ
นี่เอ้ยไวไวไอสัตว์กลัวเขารู้ตากูอีกแล้ว โอ้โห ตัวไหนดีอะ ไม่รู้
ตัวแล
ไม่รู้จักด้วย
ไม่รู้จักก็ Google เอา
ใช่ แต่นะ Google ไปแล้วมันไปเจออย่างอื่น
อ้าวจบ
เวลาผ่านไปแล้วนิดนึง
จบ
อ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเต้ย
ว่าไปอย่างรวดเร็ว
ไป
นี่ปึ๊บปึ๊บหน้าม้าหน่อย
หน้าม้าหน่อย
นี่นี่
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
รู้ไวไปเพื่อน
หน้าม้าหน่อย โอ้โหวาดเหี้ยอะไรวะเนี่ย
นี่นี่คือนี่
ฮะ เอ๊ะ
เหี้ยวะ
อะไรวะน่ะ
เอ๊ะ
เฮ้ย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 
เฮ้ยมันเขียนไง
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเขียนไงวะอ๋อรู้ละ
ชุดมันต้องแดงกว่านี้ชุดมันต้องแดงแดงหน่อย
ไอ้เหี้ยเขียนยังไงเดี๋ยวก่อน
เอ๊ะ
เป็นไงนี่กูไม่ได้ดูหนังเรื่องนี้เลย
เอ๊ะสวยสังหารเขียนยังไงวะ
<laughs> สังหารใช่เหรอชื่อเนี่ย
อ๋อไอ้เขียน เดี๋ยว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 รู้แล้วรู้แล้ว เขียนได้สวยสังหารอะ
เอ้ยเขียนได้ เออ
เอ๊
สวยสังหารเนี่ยสวยสังหาร
ต่อกันไปเลยนะครับ
ไอ้เหี้ย แม่งหายไปเลยนะ